ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังอยู่กับ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้า จี ค่ะ ด้วยความที่ราคามันใกล้เคียงมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็น flagship สมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดจากทั้ง Oppo แล้วก็ Samsung วันนี้ผมจะเอามา battle ให้ดูกันค่ะว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ไปดูเลย
ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของภาพถ่ายนะคะ เรื่องของกล้องนั่นเอง ทั้งสองตัวเนี่ยจริงๆทำออกมาได้ดีมากในเวลากลางวันนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณชอบโทนไหนมากกว่า อย่างตัวอุ้มเองอุ้มชอบโทน Oppo มากกว่าค่ะ อุ้มรู้สึกว่ามันสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ง่ายนะคะ แต่จริงๆเนี่ยความละเอียดของฝั่ง Samsung เนี่ย Samsung จะละเอียดกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ส่วนฝั่ง Oppo เองอะค่ะจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่ว่าพอมาอัพขึ้นโซเชียลอุ้มว่ามันก็ใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ ทีนี้เนี่ยการถ่ายภาพย้อนแสงเป็นยังไงบ้างเอ่ออันนี้อุ้มให้ฝั่ง Oppo เพราะว่าอุ้มรู้สึกว่ามันสามารถจะดึงภาพนะคะ ด้านหน้าออกมาได้สว่างกว่า แล้วก็ด้านหลังนะคะยังให้รายละเอียดที่สวยงามเหมือนเดิมค่ะ Ultra Wide เป็นยังไงบ้าง เลนส์ Ultra Wide ของ Oppo นะคะ มันจะอยู่ที่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนของฝั่ง Samsung เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่าถ้าชอบเรื่องของความกว้าง ฝั่ง Samsung จะกว้างกว่านะคะ แต่ว่าสีอุ้มว่าสีของ Oppo สวยกว่าต่อกันที่การซูมนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยจะสามารถซูมแบบไฮบริดได้ที่ สิบ เท่า แต่ว่าตัว Oppo เนี่ยจะซูมได้สุดนะคะที่ หกสิบ เท่า Samsung เนี่ยจะซูมได้สุดที่ หนึ่งร้อย เท่า เอาจริงๆค่ะ พอมาใช้งานนะ เวลาเราใช้ซูมเนี่ยอย่างมากเราก็ซูมแค่ สิบ เท่าค่ะ มันเป็นระยะที่ถือว่ายังสวยงามแล้วเอาไปใช้งานได้อย่างภาพที่ทุกคนเห็นกันนะคะ รายละเอียดของภาพใกล้เคียงกัน แต่อุ้มให้ฝั่ง Samsung เนี่ยละเอียดกว่า แล้วก็มีความคมชัดมากกว่าอยู่หน่อยนึง ตอนที่ภาพในเวลากลางคืนนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วอุ้มชอบฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี มากกว่า อุ้มรู้สึกว่าฝั่ง Oppo เนี่ยยังทำออกมาได้อมเขียวไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยดึงภาพออกมาได้สว่างและคมชัดมากกว่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าต้องรอฝั่ง Oppo เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์หรือเปล่า ทีนี้ย้ายมาดูเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะคะ กล้องหน้าของ Oppo เนี่ยเรียกว่าเป็นเทพเจ้ากล้องหน้าอยู่แล้ว ก็คือสามารถที่จะถ่ายออกมาได้เหมือนใช้กล้องหลังเลย แม้ความละเอียดจะน้อยกว่านะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เทียบกับ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยที่ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล ก็เลยจะไปดีนะคะ เวลาถ่ายภาพในเวลากลางคืนที่เป็นกล้องหน้าก็จะชัดกว่า
ไปดูที่วิดีโอกล้องหน้ากันนะคะ อันนี้คือจากทั้งเจ้า Oppo นะคะ Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้า จี ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยถือว่าทำเรื่องของระยะนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยออกมาได้น่าสนใจ แต่เดี๋ยวอุ้มลองเดินให้ดูว่าการสั่นเนี่ยเขาแตกต่างขนาดไหน แต่ว่าสำหรับวิดีโอกล้องหน้านะคะ ใครที่ต้องการเรื่องของความคมชัดมากๆ ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยทำไปได้ถึงระดับ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ส่วนฝั่งไอ้เจ้า Oppo เนี่ยจะทำได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ สามสิบ เอฟ พี เอส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ อ่ะ กล้องหน้าเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันสั่นกล้องหลังกัน
มาดูกันต่อที่วิดีโอกล้องหลังนะคะเอ่ออันนี้ง่ายมากๆเลย อุ้มชอบฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ค่ะ ด้วยคุณภาพของภาพวิดีโอนะคะ คุณภาพของแสง สี แล้วก็ mood and tone ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้วิดีโอนี้ดูสวยงามมากๆนะคะ ส่วนไอ้ตัว Steady ค่ะ การกันสั่นเนี่ยของกล้องหลังอุ้มมองว่า เอ่อ ใกล้เคียงกันนะ คือสามารถที่จะกันสั่นได้ดีทั้งคู่ แต่ว่าถ้ามันมืดลงมาหน่อยนึงอะค่ะ มันจะ เอ่อ ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่า เรื่องของความละเอียดนะคะ เอส ยี่สิบ Ultra สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดที่ แปด เค ส่วนฝั่ง Oppo นะคะ จะสามารถถ่ายความละเอียดที่สูงสุดเนี่ย สี่ เค ค่ะ ก็แตกต่างกันนิดนึงเรื่องที่สองที่จะมา test กันนะคะ คือเรื่องของการชาร์จด่วนชาร์จเร็วนั่นเอง จริงๆเรื่องนี้เนี่ย Oppo แอบมีภาษีที่ดีกว่านิดนึง ตรงที่เขามี SuperVOOC และครั้งนี้นะคะ เขามาพร้อมกับ SuperVOOC เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียว ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็มาพร้อมกับระบบ Fast Charge นะคะ สามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์ แบตเตอรี่ของฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี จะมีก้อนใหญ่กว่าที่ ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ส่วน OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะคะ มากับแบตขนาด สี่พันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมแปร์ อุ้มเอาที่ชาร์จนะคะ ในกล่องของทั้งสองเครื่องเนี่ยแหละ เอามาเสียบชาร์จเนี่ยวัดกันเลยจาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะไปถึงได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ถึงได้เร็วตามที่เขาเคลมกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวขอตัดมาดูที่ ยี่สิบแปด นาทีนะคะ ฝั่ง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี พุ่งไปที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นาที แต่พอนาทีที่ สามสิบสี่ นะคะ ฝั่ง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ก็พุ่งทะยานไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นมาดูกันค่ะว่าตัว เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นาทีที่เท่าไหร่นะคะ ก็หลังจากทดสอบแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด นาที เจ็ดสิบเจ็ด ขึ้น เจ็ดสิบแปด นาที ประมาณเดียวกับที่เขาเคลมไว้ สรุปว่าเรื่อง fast charge หรือการชาร์จเร็วเนี่ย ต้องยกให้ฝั่ง Find X ทู Pro ห้า จี ที่ชาร์จแบบเร็วจนตกใจเลยอ่ะ ดีมากๆ บททดสอบที่สาม มา burn แบตกันดีกว่าค่ะ เอ่อ อุ้มจะเอามาเปิด Netflix นะคะ ทั้งคู่เลย เปิดความสว่างสูงสุดไว้นะคะ หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวอุ้มจะดูหนังเรื่องนี้ สี่สิบ นาที มาดูกันว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชาร์จเต็มเมื่อสักครู่นี้เนี่ย แบตเนี่ยจะลดลงมาเท่าไหร่บ้างค่ะ แอบบอกนิดนึงว่าเวลาอุ้มวางทิ้งไว้เฉยๆ อย่างเช่นชาร์จเสร็จ แล้วอุ้มก็วางทิ้งไว้ทั้งคืน แล้วตื่นเช้ามาเนี่ย อุ้มมักจะเจอว่าฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ย มีอาการแบตไหล บ่อยมากนะคะ เกือบทุกวันเลย มันอาจจะแล้วมันไหลไม่ได้น้อยนะคะ อันนี้ก็แอบรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันถึงไหลซอฟต์แวร์ต้องรออัปเดตอีกหรือเปล่าค่ะ สรุปว่าพอเอามา test นะคะ ดู Netflix แบบนี้แล้ว ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ย แบตจะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนฝั่ง Oppo Find X ทู Pro ห้าจี เนี่ย แบตจะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าฝั่ง Oppo เนี่ยหายไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยหายไปทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเรื่อง burn แบตนะคะ แล้วก็เรื่องของการบริหารแบตเตอรี่เนี่ย อุ้มให้ฝั่ง Oppo เหมือนกัน เพราะว่าถึงแบตจะก้อนเล็กกว่า แต่เขาจัดการกับแบตได้ค่อนข้างดีกว่า
ไปดูกันต่อที่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องของหน้าตาของมันนั่นเอง จริงๆเรื่องนี้เนี่ยอุ้มจะบอกเสมอว่าแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบเอ่อสไตล์นี้บางคนก็ชอบอีกสไตล์หนึ่งค่ะ สองเครื่องนี้มีการความใกล้เคียงกันมาก สมมติว่ามาวางแบบนี้เนี่ยเดาออกไหมว่าเครื่องไหนคือเครื่องไหนค่ะ เดาง่ายๆเลยว่าถ้ากล้องหน้าอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็น เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี ถ้ากล้องหน้าเนี่ยอยู่มุมซ้ายมือก็จะเป็น Oppo Find X ทู Pro ห้าจี แตกต่างแค่นี้เลย แต่เอามาวางเนี่ยรู้สึกไหมว่ามันเหมือนแฝดกันมาก ก็คือจับเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะจะมากับหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้วนะคะ ส่วนขวามือของอุ้มเนี่ย Find X ทู Pro ห้าจี จะมากับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ตัวจอตัวนี้ค่ะมีความแตกต่างกันอยู่บางประการนะคะ เอาเรื่องแรกเลยคือ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของตัว เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยจะโค้งน้อยกว่านะคะ คือมันจะมีความบานของหน้าจอมากกว่า ก็คือโค้งลงมาแบบ สองจุดห้าดี นะคะ ส่วนฝั่ง Oppo Find X ทู Pro ห้าจี เนี่ยเวลาเอามาเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าด้านข้างของมันเนี่ยจะมีความโค้งมากกว่าฝั่งที่เป็น เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะคะ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองค่ะ คือเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเรื่องของขนาดที่มีความแตกต่างกันนิดนึง ส่วน พี พี ไอ นะคะ หรือว่าความละเอียดของหน้าจอก็มีความแตกต่างกันนิดเดียวจริงๆค่ะ คือตัวซ้ายมือเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด พี พี ไอ ขวามือของอุ้มนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสาม พี พี ไอ บอกแล้วว่าต่างกันนิดเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของ Screen to Body Ratio แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันเยอะค่ะ สิ่งที่ต่างกันคืออะไร เอาเรื่องแรกเลยเรื่องของ refresh rate นะคะ หลายคนเนี่ยได้ยินคำนี้แล้วอุ้มก็เคย test กันไปหลายรอบแล้วว่า refresh rate เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซ้ายมือของอุ้มเนี่ย refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ที่หน้าจอความละเอียดระดับ Full เอช ดี Display ส่วนฝั่งขวามือของอุ้มเนี่ย Oppo Find X ทู Pro ห้าจี นะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์บนหน้าจอความละเอียด สาม เค แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฝั่ง Oppo Find X ทู Pro ห้าจี เนี่ย ถ้าเราต้องการใช้งานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะสามารถทำความชัดเนี่ยได้มากกว่าฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะคะ แต่ว่าสายตาของมนุษย์เอาจริงๆเลยนะ อุ้มรู้สึกว่า
มันไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้นนะคะ คือแม้กระทั่งเราเข้าไปเล่นเกมหรูๆเลยนะ หรือว่าดูคอนเทนต์ค่ะ เราก็ไม่รู้สึกถึงความว่าแบบเอ้ยหน้าจอคมชัดแตกต่างกันขนาดนั้นนะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังรองรับคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus เหมือนกันค่ะ แล้วก็เอ่อเรื่องของความแม่นยำของสีอุ้มว่าใกล้เคียงกันมากนะ หลังจากที่เทสมา ถ้าถามว่าด้านหน้าอุ้มชอบใครมากกว่า ด้านหน้าอุ้มชอบ เอส ยี่สิบ Ultra มากกว่าค่ะ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยค่อนข้างจะทำด้านหน้าออกมาได้บานดี พอบานปุ๊บเรารู้สึกเลยว่าจอมันใหญ่กว่าฝั่งที่เป็น OPPO Find X2 Pro ห้า จี แต่อย่างที่บอกไปว่าชอบการวางกล้องหน้านะคะของฝั่งเจ้า Oppo มากกว่า อ่ะพลิกมาดูด้านหลังเลยละกันค่ะ ด้านหลังนะคะมีความแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าตัวที่อุ้มมารีวิววันนี้นะคะ จะฝั่ง Oppo เนี่ยจะเป็นสีส้ม สีส้มตัวนี้เนี่ยจะใช้วัสดุที่เหมือนหนังนะคะ จับสัมผัสดูเหมือนจับหนังเลย แล้วเราก็ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปวางนะคะ เราก็ไม่กังวลและมันเหมือนแบบใส่เคสไว้ตลอดเวลา แล้วสีนี้นะคุณโอ้โหสวยจริงๆค่ะ ต้องยอมรับในสีที่ทาง Oppo ทำมาคล้ายๆกับสีอิฐนะคะ ส้มอิฐๆนิดนึง ส่วนฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี บอกเลยบอกไปหลายรอบแล้วด้วย ไม่เคยชมว่ามันสวยเลย แล้วก็จะไม่ชมมันต่อไปค่ะ คืออุ้มรู้สึกเลยว่า ทั้งสีนะ สีนี้นะคะ แล้วแล้วก็สีดำด้วย รู้สึกว่ามัน อืม ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะค่ะ ไอ้เจ้าตัวเล็กๆยังสีสวยกว่านะคะ การวางกล้องหลังนะคะ ฝั่ง Oppo ค่ะ ก็จะวางเรียงกันลงมาแบบเส้นตรงแบบนี้ค่ะ ดูภาพกันมาแล้วเนาะ น่าจะตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าชอบภาพจากกล้องไหนมากกว่ากันนะคะ ส่วนฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ย ก็จะมากับกล้องในรูปแบบที่เป็น iconic ของเขานะคะ คือวางเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้สามารถซูมได้ หนึ่งร้อย เท่าตามที่เขาบอกไปนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามด้านหลังสำหรับอุ้มอุ้มชอบ Oppo มากกว่าสำหรับคุณคือตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ค่ะด้านล่างเป็นยังไงบ้างนี่ ก็ คล้ายกันมากเลยเนาะอันนี้คือ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะคะ อันนี้คือ Oppo นะ ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี เหมือนกันนะคะ แล้วก็วางลำโพงมาคล้ายๆกันเลย มีความแตกต่างนิดหน่อยค่ะ คือปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันจะสลับฝั่งกัน ฝั่ง Oppo เนี่ยจะอยู่ power จะอยู่ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วน เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power หรือปุ่ม Bixby เนี่ยมันรวมกันอยู่ทางขวาหมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ อุ้มก็พอใช้งานมาก็โอเคแหละ ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไรค่ะ มีเรื่องอะไรอีกอ้อแต่ว่าไปพ่ายแพ้ในเรื่องนี้ค่ะ ฝั่งเจ้า เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ย ถึงจะให้เอ่อ memory นะคะ หรือว่าให้ ROM มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถที่จะมีช่องนะคะเสียบตัว micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ค่ะ ส่วนฝั่งเจ้า Oppo Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยจะให้มาแล้วนะคะ ครบเลยที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใส่เมมเพิ่มได้ แรมเท่ากันนะคะที่ สิบสอง กิกเหมือนกันเลยนะสำหรับเจ้าสองตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นความสวยงามแล้วก็เรื่องของการใช้งานทั่วๆไปเนาะถือแล้วอยู่ในมือแล้วเป็นยังไงบ้าง จริงๆเนี่ยอุ้มพยายามจะถือให้ดูนะคะว่ามันมีความคล้ายกันมากจริงๆในการใช้งานเจ้าสองตัวนี้ เดี๋ยวไปดูที่เรื่องถัดไปกันเลยดีกว่า เรื่องต่อไปนะคะคือเรื่องของ performance นั่นเองค่ะเอ่อทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปจากทั้งสองแบรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่มาให้จัดเต็มอยู่แล้ว เริ่มตั้งแต่แรม สิบสอง กิกเท่ากันทั้งสองตัวเลย ชิปเซ็ตมีความแตกต่างกันค่ะ ด้านล่างนะคะ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ ส่วนด้านบนนะคะ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็นเอ่อ Snapdragon แปดหกห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อย่างอุ้มเนี่ยเอามาเล่นเกมปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมแข่งรถเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นเกมเอ่อ Speed Drifter จริงๆก็เล่น อาร์ วี อยู่บ้างแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เท่าที่เล่นมาก็รู้สึกโอเคทั้งคู่นะ คือหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ใช้ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เล่นแล้วรู้สึกว่ามันแบบกระตุกมากกว่าหรืออะไรแบบนี้ ส่วนตัวอุ้มก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือมันกระตุกอะไรนะคะ ก็ถือว่าเล่นแล้วก็ทำงานได้ดีทั้งคู่ แต่ถ้าจะมีความแตกต่างกันหรอ อุ้มก็คงมองเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องของการ burn แบต อุ้มรู้สึกว่าฝั่ง Exynos นะคะ มัน burn แบตทุกเกมหนักกว่าคนอื่นเขาหมดเลยอะ่ะ เออ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ ก็รอการอัปเดตกันต่อไปแล้วกันเนาะ แต่ว่าทั้งคู่อุ้มว่าเสียงนะคะลำโพงสเตอริโอของทั้งสองตัวก็ดังแล้วก็ใกล้เคียงกันมาก อย่างหน้าจอนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ย เราก็รู้สึกสนุกสนานกับการเล่นเกมมาก โดยเฉพาะหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันก็จะแตกต่างกัน คือด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เค เนาะ ด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ความละเอียดแบบ Full เอช ดี ค่ะ อ่ะ ให้ลองดูแล้วกันว่ามันมีความแตกต่างกันไหม สำหรับอุ้มเนี่ย ให้มองด้วยตาเปล่าของอุ้มเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเอาเจ้าสองสองตัวนี้ไปเทียบกับตัวที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ อันเนี้ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า สองตัวนี้เนี่ย จอสวยกว่านะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยออกมาเนี่ยเนียนกริบเลย เล่นแล้วสนุกกว่าค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เลือกตัวไหนดีระหว่าง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ค่ะ เออ อันเนี้ยต้องขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรอย่างที่อุ้มบอกนะคะ ว่าพอดูตั้งแต่ต้นยันจบแล้ว คุณชอบกล้องของตัวไหนมากกว่ากัน คุณชอบ performance ตัวไหนมากกว่ากัน คุณชอบชาร์จเร็วไหม คุณได้ใช้ Wireless Charge บ้างหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเจ้า Samsung Galaxy เอส สิบ เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ยจะสามารถที่จะชาร์จแบบ Wireless ได้ แต่ว่า Oppo Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยไม่สามารถจะชาร์จแบบ Wireless ได้ แต่ว่ามันดันชาร์จเร็วมากๆ คือใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ กว่านาทีจาก ศูนย์ถึง ร้อย แบบเห็นด้วยตาเห็นเลยนะคะ แอบตกใจเหมือนกันหลังจากที่ test แล้ว อันนี้ก็จะ win กันไปคนละแบบนะ โทนภาพแตกต่างกันแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบแบบว่าแต่งมาแล้วหน่อยๆ อุ้มว่าน่าจะชอบฝั่งที่เป็น เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี มากกว่า ส่วนใครที่ชอบแบบภาพเพียวๆเลยสามารถเอาไปแต่งหรือว่าไปใช้งานต่อได้ง่ายๆ ก็คงจะชอบของฝั่งเจ้า Oppo มากกว่านะ ด้วยตัวเซ็นเซอร์ของมันนะคะการซูมเนี่ยฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยซูมได้หนึ่งร้อยเท่าสูงสุดเนาะ ส่วนฝั่ง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยซูมได้สูงสุดที่ หกสิบ เท่า แต่ว่าพอเรามาใช้งานจริงๆอะค่ะ สิบ เท่าเนี่ยอุ้มว่าเหลือๆแล้วสำหรับการใช้งานเนาะ สำหรับการใช้งานกล้องถ่ายรูปบนมือถือนั่นเอง ต่อที่เรื่องของหน้าตา หน้าตาของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ย โอ้โหเหมือนแฝดกันมากจริงๆนะคะ ทีนี้มาดูด้านหลังก็ขึ้นอยู่กับคุณชอบเนื้อไหนมากกว่าเนาะ ชอบเนื้อสัมผัสที่เป็นกระจกแบบนี้นะคะ สีมึนๆนิดนึงนะ เทาๆดำๆอะไรแบบนี้ หรือคุณชอบสีสันนะคะ ชอบสีส้มแบบนี้ หรือว่ามีสีที่เป็นพวกเนื้อที่เป็นเซรามิกอีกนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของคุณนั่นเอง นี่คือเรื่องของหน้าตาเนาะ จนไปถึงเรื่องของ performance เอ่อ ใครที่ชอบสาย Snapdragon ค่ะ คุณก็น่าจะชอบตัว Oppo มากกว่านั่นแหละแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออฉันใช้ Exynos ก็โอเคอะไรเงี้ย ก็ฝั่ง เอส ยี่สิบ Ultra ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความแตกต่างอะไรมากนัก ทีนี้เนี่ยส่วนของ ห้า จี ดีกว่า เดี๋ยวหลังจากที่สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว เราน่าจะเริ่มใช้ ห้า จี ได้นะคะ ห้า จี ของฝั่ง Oppo มาวิน เพราะว่าใช้ได้ทุกค่าย ทุกค่ายเลย เอ เอส ทู เอส แล้วก็ ดี แท็ก นะคะ ส่วนฝั่งเจ้า เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี ก็จะใช้ได้กับแค่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะคะ สำหรับตัว ห้า จี นั่นเอง อ่ะเรื่องราคาดีกว่า อ่ะ ราคาก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะคะ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ความแตกต่างมันอยู่ที่ว่า แรม เนี่ย สิบสอง กิกเท่ากันเลย ตัว Oppo นะคะ จะมีเมมมาให้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ไม่สามารถจะเพิ่ม memory ได้ ส่วนฝั่ง Oppo เอ่อ เอส ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะคะ จะมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถที่จะเพิ่มซื้อเมมเพิ่มเองได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนละกัน อ่ะ วันนี้คุณฝากไว้ประมาณนี้นะคะ คิดว่าน่าจะครบแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะมี Battle หรือว่าเปรียบเทียบเนี่ยมาให้ดูกันเรื่อยๆ ระหว่างช่วงตลอดเอ่อหยุดยาวโควิดช่วงนี้นะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ